สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปี สองห้าหกห้า กันค่ะ มาพบกันอีกครั้งนะคะกับโหรส่วนตัวกับคำพยากรณ์ดวงรายปีค่ะ ปี สองห้าหกห้า นะคะ ปีเสือทองของราศีธนูกันค่ะ การฟังคำพยากรณ์นี้นะคะ เพื่อเป็นแนวทาง และก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ บางประเด็นหยิบยกขึ้นมาเพื่อเตือนให้ระมัดระวังกันนะคะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ สิบหก ธันวาคมถึง สิบสี่ มกราคมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ดวงรายปีปี สองห้าหกห้า ของชาวราศีธนูจะเป็นยังไงกันบ้าง มารับฟังกันเลยค่ะ ปีแห่งฟ้าเปิดแล้วนะคะ มีความมั่นคงในชีวิต ได้ของใหญ่ๆค่ะ เฮงๆ ปังปุเรนเย่มากค่ะ ดีแบบสุดๆไปเลยนะคะ การเงินดี หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ การลงทุนอะไรก็มีกำไรงอกเงยนะคะ มาเริ่มกันที่การงานกันค่ะ ดวงปี สองห้าหกห้า ชาวธนู เฮงๆ ปังปุเรนเย่มากค่ะ ดีแบบสุดๆไปเลยในรอบ สามสิบ ปีเลยก็ว่าได้นะคะ ด้วยดาวพฤหัสส่งผลต่อความมั่นคงค่ะ ทรัพย์สิน คนรอบข้าง ญาติมิตรคนในครอบครัวนั่นแหละค่ะ ดาวพฤหัสย้ายวันที่ แปด เมษายน ปี สองห้าหกห้า ค่ะ จะมีกำลังโดดเด่นมากค่ะ เข้มแข็งมั่นคงมากนะคะ ชาวธนูจะเกิดความมั่นคงในชีวิตค่ะ จิตใจความคิดจะหาการสร้างหลักปักฐานค่ะ มองหาความมั่นคงให้กับชีวิตของตัวเองนะคะ มองหาทรัพย์สินใหญ่ๆค่ะ ราคาแพงๆ มีความกล้าขึ้นนะคะ ใจใหญ่ขึ้นมากกว่าที่ผ่านมาค่ะ กล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุนนะคะ ลงแรงหนักๆ เชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้นที่จะทำให้ได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นะคะ ปกติเป็นคนคิดนักวางแผนอยู่แล้วนะคะ ชอบลงทุนกันอยู่แล้ว ไม่ชอบจะอยู่นิ่งๆกันหรอกค่ะ ลองผิดลองถูกกันอยู่นั่นแหละค่ะ เอ่อ เยอะพอสมควรนะคะ ก็มีล้มบ้างลุกบ้างไปตลอดนั่นแหละค่ะ ในเส้นทางชีวิตนะคะ ในชะตาชีวิตถึงแม้จะร่ำรวยก็ไม่คิดจะอยู่เฉยๆหรอกค่ะ ทำนั่นจับนี่ไปเรื่อยๆล่ะค่ะ ปรับปรุงนั่นปรับปรุงนี่ได้บ้าง พลาดบ้างไปได้บ้างนะคะ ทุกครั้งที่เจออุปสรรคนะคะ ชาวธนูก็จะมีทางออกได้เสมอๆค่ะ แก้ไขปัญหาได้ผ่านไปได้ด้วยวิถีของชาวธนูเองค่ะ ด้วยประสบการณ์ที่สะสมมาทั้งนั้นเลยนะคะ ชาวธนู ถือว่าปี สองห้าหกห้า จะขึ้นไปสูงกว่าจุดที่จากมาแน่นอนค่ะ ลองเอาไปสังเกตตัวเองดูนะคะ ปี สองห้าหกสี่ นะคะ ชีวิตก็โอเคอยู่นะคะ สังคมภายนอกเพื่อนฝูงนะคะ ญาติมิตร ยังคงช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนดีอยู่ค่ะ โดยรวมของปี หกสี่ เป็นปีทดลองงานค่ะ มองเห็นโอกาสเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ การจับการไขว่คว้าเอาโอกาสที่เข้ามามันยากพอสมควรอยู่ค่ะ กว่าจะได้มาอะไรสักอย่างต้องอาศัยความพยายามเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ ต้องเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นเท่านั้นถึงจะมีประสบความสำเร็จได้นะคะ ชาวธนูมีความมุ่งมั่นแน่วแน่จริงๆ มักจะมีเพื่อนมีคนใกล้ชิดผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ คอยผลักดันคอยสนับสนุนค่ะ คอยช่วยเหลืออยู่ไม่ห่างหายไปไหนนะคะ ปี หกสี่ เป็นปีที่เริ่มต้นความสำเร็จก่อร่างสร้างตัวนะคะ ตั้งหลักปักฐานต้องใช้เวลาสักหน่อยค่ะ เพื่อผลักดันสู่ความสำเร็จนะคะ พอมาถึงปี หกห้า นะคะ รับรองปัง ปังแบบไม่รู้ตัวเลยค่ะ ร่ำรวยมั่นคงมากในรอบ สามสิบ ปี มีเรื่องดีๆเข้ามาแทบตลอดทั้งปี หกห้า เลยล่ะค่ะ จะได้ไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับทรัพย์สิน หรือได้ดูแลทรัพย์สินมรดกภายในบ้านในตระกูลนั่นแหละค่ะ จะได้ซื้อที่ดิน ได้ทำบ้าน หรือมีรถมาครอบครองด้วยนะคะ ในปีที่ผ่านมาตั้งเป้าหมายเล็งอะไรไว้แล้ว ที่ผ่านมายังไม่ได้ กิจกรรมกิจการอะไรก็ตามที่ยังไม่สำเร็จ พอเข้ามาปี หกห้า จะได้แน่นอนละค่ะ มีความสำเร็จแน่นอนนะคะ ทั้งซื้อทั้งขายเลยละค่ะ ดาวพฤหัสส่งผลต่อให้ความมั่นคงนะคะ ส่งผลแบบยาวๆตลอดทั้งปีเลยละค่ะ ดังนั้นใครที่หวังอะไรไว้จะได้สมหวังค่ะ ทุ่มเทอะไรไว้จะเกิดความสำเร็จนะคะ ขอย้ำว่าต้องตั้งใจค่ะ ต้องมีใจสู้นะคะ ทั้งภาระความรับผิดชอบที่มีเข้ามาเยอะหนักมากเลยล่ะค่ะ เอานะคะ ถึงจะหนักแค่ไหนทุกปัญหา ทุกอุปสรรค ชาวธนูมีทางออกและแก้ไขได้เป็นอย่างดีค่ะ แต่ต้องมีความแน่วแน่เต็มเปี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในปี หกห้า เลยนะคะ ปี หกสี่ ชาวธนูมีความกังวลในเรื่องเงินเงินทองทอง มีความกดดันในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์ เรื่องเงินเงินทองทองในปี หกสี่ พอสมควรอยู่นะคะ พอปี หกห้า เป็นปีที่ฟ้าเปิดแล้วค่ะ เตรียมตัวรับผล มีการพลิกผันเปลี่ยนแปลงจากหน้ามือเป็นหลังมือ สามสิบ ปีจะมีครั้งนะคะ ถึงผ่านโอกาสนี้ไปแล้วนะคะ ลดน้อยถอยลงไปค่ะ ปีนี้ต้องรีบเลยล่ะค่ะ สามสิบ ปีวนมาอีกครั้ง ก็นานอยู่นะคะ ทั้งเรื่องของครอบครัวบ้านรถราการงานการลงทุนนะคะ การเรียนรู้ความรักด้วยค่ะ จะสัมพันธ์กันไปหมดเลยนะคะ ชาวธนูจะดูงงๆอยู่นะคะ ว่าตอนนี้มาอยู่จุดนี้ได้อย่างไร ช่างมหัศจรรย์ใจจริงๆนะคะ ก่อนหน้านี้ชีวิตชาวธนู อย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้เลยนะคะ ตรงๆเหมือนดอกบัวอยู่ใต้ตมชัดๆละค่ะ หลังจากนี้ไปแล้วนะคะ ชาวธนูจะได้พ้นจากตมแล้วล่ะค่ะ พ้นเหนือน้ำแล้วนะคะ พีดอกแย้มใบส่งกลิ่นหอมโชยไปไกลแสนไกลมากเลยล่ะค่ะ จะมีเสน่ห์หอมดึงดูดนะคะ มีคนรู้จักมากมายค่ะ มีมิตรภาพที่ดีๆเข้ามาด้วยนะคะ ศัตรูนะคะจะกลับกลายเป็นมิตรค่ะ เปลี่ยนฝักเปลี่ยนฝ่ายเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆค่ะ มีความสำเร็จในเรื่องต่างๆอย่างมากมายนะคะ เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยรถราจะมีข่าวดีเกิดขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ ใครที่เริ่มต้นมาบ้างแล้วในปี หกสี่ นะคะ พอเข้าปี หกห้า จะเกิดความมั่นคงเพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ โดยเฉพาะเรื่องงาน ใครที่ตกงานอยู่นะคะ หางานอยู่จะได้สมหวังในปีนี้แล้วล่ะค่ะ ได้งานที่ชอบงานที่รักแน่นอนค่ะ จะมีเพื่อนคอยช่วยเหลือนะคะ คอยแนะนำงานดีๆให้ค่ะ มีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเห็นอกเห็นใจเอ็นดู อนุเคราะห์เป็นพิเศษค่ะ คนที่อยู่ในสถานะเจ้าของธุรกิจเจ้านายตัวเองนะคะ กิจกรรมกิจการก็จะมีผลกำไรงอกเงยนะคะ เอ่อ มีคู่ค้าคู่สัญญาใหม่ๆเกิดขึ้นมาค่ะ มีบริวารลูกน้องเพิ่มมากขึ้นค่ะ การงานอะไรก็ตามที่ทำจะงอกเงยมากกว่าปี หกสี่ แน่นอนค่ะ ปี หกสี่ ยังลูกผีลูกคนอยู่นะคะ การเรียนรู้เหล่านักศึกษานักเรียนนะคะ การเรียนจะดีขึ้นค่ะ ความจำจะดีขึ้น จิตใจความรู้สึกจะฝักใฝ่กับการเรียนมากกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ คนไหนที่ปรับเปลี่ยนที่เรียนใหม่นะคะ จะได้ที่ถูกใจค่ะ ได้ศึกษาต่อ ที่คาดหวังเอาไว้นะคะ ความสำเร็จที่เกิดขึ้นต่างๆนานาจะมาในลักษณะปุ๊บปั๊บฉับพลันทันด่วนเลยนะคะ เอาเป็นว่าเป็นสิ่งที่คาดไม่ถึงเลยทีเดียวค่ะ ทุกสิ่งที่ได้มาได้รับการสนับสนุนผลักดันจากคนรอบๆตัวนะคะ สถานการณ์รอบตัวจะนำพาไปให้เจอความสำเร็จนะคะ ขอให้ชาวธนูใจสู้อย่าถอยเท่านั้นเป็นพอค่ะ ช่วงดาวพฤหัสย้ายนะคะ ช่วงเมษายนนะคะ ชาวธนูท่านไหนที่ทำงานสายบันเทิงโซเชียลออนไลน์นะคะ จะโดดเด่นเด่นดังมากเป็นพิเศษค่ะ จะได้ดังแบบเปรี้ยงปร้างเลยนะคะ ดังข้ามวันข้ามคืนกันเลยทีเดียวค่ะ อีกมุมนึงอาจจะเกิดโชคจากทางไกลหรือได้รับทรัพย์สินใหญ่ๆ เข้ามาฉับพลันทันด่วนเลยนะคะ ชาวธนูบางท่านจะได้ย้ายถิ่นฐานนะคะ ได้ย้ายที่อยู่อาศัยด้วยสาเหตุบางประการนะคะ แต่ย้ายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ การค้าขายที่ได้เคลื่อนที่จะได้รับความนิยมชื่นชม ชื่นชอบอย่างมากนะคะ งานออนไลน์จะดังระดับข้ามวันเลยทีเดียวนะคะ การงานปี หกห้า จะมีความคล่องตัวมากๆค่ะ ไปได้แบบสบายๆค่ะ ดีกว่าปี หกสี่ อย่างแน่นอนนะคะ บางครั้งก็มีปัญหาบ้าง เป็นบางเหตุบางประการนะคะ ก็ได้แก้ไขได้ด้วยความสามารถของชาวธนูเองค่ะ เป็นช่วงที่ชาวธนูจะได้เข้าไปโฟกัสกับงานที่สำคัญๆนั้นด้วยตัวเองและใส่ใจมากเป็นพิเศษเลยนะคะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ การเงินมีอยู่มีกินมีใช้อย่างสบายๆหายห่วงเลยล่ะค่ะ ถึงแม้ว่าบางช่วงจะมีปัญหาบ้างนะคะ กุมภามีนานะคะ การเงินมีฝืดๆอยู่บ้างนะคะ แต่ก็ดูๆแล้วก็มีการลงทุนอะไรใหญ่ๆบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ การใช้จ่ายเงินไปกับสิ่งที่ได้ตอบแทนกลับมาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะคะ เป็นสิ่งที่ดีต่อชาวธนูนะคะ ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ไม่เป็นปัญหาอะไรเลย มีคนรอบตัวคอยช่วยเหลือ คู่ครองญาติมิตรสหายคอยช่วยเหลือ ไม่มีอะไรน่าห่วงเลยเรื่องของการเงินนะคะ อีกช่วงนะคะ มิถุนาต้นเดือนตุลาคมนะคะ รายจ่ายจะเยอะกว่ารายรับอยู่นะคะ รายจ่ายที่ก่อให้เกิดความมั่นคงต่อชาวธนูมากกว่าค่ะ รายจ่ายเยอะแต่รายได้เข้ามา support ได้ทันนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลยละค่ะ การเงินถือว่าดีค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ ลงทุนอะไรก็มีกำไรกำไรงอกเงยเป็นอย่างดีนะคะ ในปี หกห้า ค่ะ มีบางช่วงที่ลดทอนลงบ้างค่ะ แต่ก็ถือว่าเป็นปีที่ปังอยู่นะคะ ไม่ติดขัดอะไรเลยค่ะ หนุนนำส่งผลไปได้ดีอยู่ค่ะ มาต่อกันที่ความรักกันนะคะ ดวงความรักของชาวธนูนะคะ งานดีรักก็ดีตามมาด้วยค่ะ รักไม่ดีงานก็พังไปด้วยนะคะ ความรักปี หกห้า นะคะ ความรักแบบผู้ใหญ่ ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ รักที่ให้ความช่วยเหลือ การสนับสนุนกันเป็นแบบจริงๆจังๆ ไม่ใช่รักแบบฉาบฉวยมาหลอกแล้วจากไปนะคะ รักจะมาช่วยให้มีความเจริญรุ่งเรืองค่ะ เกื้อหนุนกันสร้างอนาคตร่วมกันไป สร้างความมั่นคงกันไปนะคะ ใครที่คบหากันมานานๆนะคะ จะได้ไปพบญาติผู้ใหญ่ด้วยนะคะ เปิดตัวแล้วค่ะ มีแต่งแน่นอนนะคะ ในปีนี้จะเป็นคนในครอบครัวเขาก็โอเคเลยล่ะค่ะ เห็นดีเห็นงามด้วยเลยล่ะค่ะ เขาเป็นคนไม่หวานนะคะ ไม่ตรงสเปคคุณเท่าไหร่หรอกค่ะ ในอุดมคตินะคะ จะบอกว่าอุดมคติกินไม่ได้นะคะ คนที่เข้ามานั้นดูซื่อๆ บื้อๆ แต่ก็หนุนนำช่วยเหลือคุณทุกทางเลยนะคะ หรือจะแปลว่าคนที่มีคู่อยู่แล้ว ไม่ได้จูจีดูดี ไม่ได้หวานๆกันมากสักเท่าไหร่ค่ะ มีแต่ทำงานต่างคนต่างเล็งงานของตัวเองทั้งนั้นเลยล่ะค่ะ เพื่ออนาคตร่วมกันนะคะ ถ้าคู่ไหนได้คู่ไม่ตรงปกนะคะ ที่เล่นทีจริงไม่จริงจังอยู่ปี หกห้า นะคะ จะเปลี่ยนโปรเปลี่ยนค่ายเปลี่ยนโปรไฟล์ได้เลยนะคะ ดวงส่งเสริมไปในทางความมั่นคงค่ะ การลงหลักปักฐานที่เล่นทีจริงหล่อๆแหล่ๆอยู่คนใหม่ ที่จริงๆจังๆ ที่คอยช่วยเหลือเกื้อหนุนจะเข้ามาแทนแล้วล่ะค่ะ ช่วงกันยาตุลาช่วงนี้จะเป็นหัวเลี้ยวหัวต่อของความรักเลยนะคะ ก็อย่าประมาทก็แล้วกันล่ะค่ะ คนที่เล่นๆอยู่นะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ในด้านสุขภาพค่ะ ไม่มีอะไรน่าห่วงนะคะ ยังไปได้สบายอยู่ค่ะ แข็งแรงแข็งแกร่งอยู่ จะมีแต่เรื่องภูมิแพ้ค่ะ แพ้อากาศแพ้ฝุ่นค่ะ ให้ดูแลใส่ใจตัวเองให้ดีๆด้วยนะคะ สรุปนะคะ ชาวธนูคะ สามสิบ ปีจะมีครั้งนะคะ กับโชคกับโอกาสดีๆจะมีเข้ามา ทุกๆอย่างจะปรับเปลี่ยนก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้นมากพอสมควรอยู่นะคะ ชะตาจะเริ่มดีค่ะ เริ่มขยับจริงๆจังๆก็ประมาณ เก้า เมษายนเป็นต้นไปค่ะ ชาวธนูจะรู้สึกโล่งอกโล่งใจมากขึ้นนะคะ กับสถานการณ์รอบๆด้านค่ะ ภาระหน้าที่การงานจะโฟจะดีขึ้นค่ะ มีคนช่วย มีคน มีทีมงานมากขึ้น ศัตรูจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนฝั่งมาอยู่ฝั่งคุณแล้วล่ะค่ะ ขอให้มั่นคง การเงิน การงาน ความรัก เงินทองไหลมาเทมานะคะ กิจการ การงาน ผลิดอกออกผลนะคะ แตกกิ่งก้าน แตกสาขา อยากจะซื้อที่ดิน อสังหาริมทรัพย์ ก็ขอให้สมดังใจปรารถนาเลยนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีธนู ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมา เพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ โควิดยังไม่ได้หายไปไหน ยังต้องเฝ้าระวังอยู่ เวลาจะออกไปข้างนอกก็ปิดแมสนะคะ เวลาจะละรับประทานอาหารก็ล้างไม้ล้างมือให้สะอาดก่อนรับประทานอาหารด้วยนะคะ เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน